สวัสดีครับทุกคน วันนี้ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดพล่านไม่หยุดนะครับ ตลอดวันนี้กัมพูชายังคงเปิดฉากยิงปืนใหญ่ถล่มบ้านเราอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่กองทัพไทยก็ตอบโต้เด็ดขาดนะครับ ทอ.จัดเต็มส่ง F-16 นะครับและกริพเพนรวม 11 ลำ ขึ้นฟ้าทิ้งบอมถล่มฐานเขมรที่ปราสาทตาเมือนธมและตาควายนะครับ ภารกิจก็สำเร็จนะครับ นักบินทุกนายปลอดภัยนะครับ แต่ที่น่าห่วงคือคำเตือนจากกองทัพภาคที่ 2 ให้ระวังขีปนาวุธ PSL-03 นะครับพิสัย 130 กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุม 16 จังหวัดภาคอีสานและตะวันออกนะครับ ยอดประชาชนอพยพพุ่งตอนนี้เกือบแสนคนแล้วนะครับ ขณะที่ทหารกล้าของเราก็พลีชีพรวมเป็น 8 นายแล้วนะครับ แม้กัมพูชาจะตีสองหน้ายิงเราแต่กลับไปฟ้องศาลโลกว่าเป็นเหยื่อครับ แต่ไทยเราก็ลั่นว่าจะหยุดยิงก็ต่อเมื่อกัมพูชามาเจรจา